นี่อัปเดตโครงสร้างบอนไซมะขามนะครับ ที่เคยถ่ายไว้ในคลิปนะครับ เป็นประมาณนี้จะเป็นตอมะขามอายุประมาณสี่ปีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิ่งนี่น่าจะประมาณสักเกือบเกือบปีนะครับ หก เจ็ดเดือนหรือแปดเดือนอะไรน่าจะประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้ครับ ยกมาดูได้เวลาเข้าลวดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ถ่ายไว้ตอนที่ยังเป็นตอนะครับ นี่เริ่มกิ่งเริ่มแบบดัดได้อีกรอบแล้วครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็ดัดตั้งทรงให้กิ่งมันมีลีลาขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อยโตก็แกะลวดออกนะครับ นี่น่าจะได้เวลาเข้าลวดอีกครั้งแล้วครับเดี๋ยววันนี้มาทำมะขามชุดนี้สักสองสามต้นดูนะครับถ้าใครถ้าใครที่อยากให้มอสขึ้นนะครับ แบบพวกนี้นะครับ เราก็เอาพวกเศษๆมอสมานิดนึงแบบนี้นะครับ มาแปะๆไว้ เดี๋ยวมันก็จะลามไปนะครับนี่ก็โตขึ้นกว่าในคลิปที่แล้วเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มีช่วงหนึ่งที่มะขามที่บ้านจะหยุดโตไปสักสองสามเดือนนะครับ เพราะว่ามีราที่ใบนะครับ เป็นปกตินะครับ ช่วง หน้าฝนหน้าหนาวตอนตอนนั้นที่ผม มีราขึ้นที่ใบคือช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เป็นอันตราย มากนะครับ แค่แบบมันจะชะงักไปหน่อย แล้วก็ใบจะ ไม่สวยนะครับ แต่พอเริ่ม เริ่มแบบ ไม่แฉะมากนะครับ เริ่ม อากาศแบบเริ่มมีแดดเริ่มอะไรใบเขาก็จะ กลับมาสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบก็ใช้หายาพวกฆ่าเชื้อราอะไรมาฉีดได้ แต่ของผมก็แค่ รดน้ำล้างใบแล้วก็เอาใบออกก็รอนะครับ ใบชุดใหม่ขึ้นมาก็ หายละ จริงๆตอนช่วงนั้นก็ เป็นราขึ้นที่ใบกันทุกต้นนะครับ นี่หายหมดแล้วครับ โอ้ต้นนี้ก็ต้องทำละ ต้องทำหลายต้นเลยนะครับ นะครับ ช่วงนี้ทำไม้ไม่ทัน แต่ละต้นก็ ทิ้งไว้ก็ฟูกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาเริ่มทยอยทำแล้วครับ นี่ครับ หลังฝนตกนะครับ ไม้ก็จะ สดชื่นครับ ดูจาก ใบนี่คือสดชื่นเลย นี่ผู้จอมพล ดอกกำลังจะมานะครับ เป็น ไม้ที่ผมชอบดอกมากนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมลวดเตรียมอุปกรณ์มา ทำต้นนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ